พี่จ๋าขอเต้ยๆเนี่ยนะจ้า
ครับครับ
สุดท้ายขอเต้ยๆเด้อค่ะ
ครับครับผม
พวกเจ้าอยู่ อ๋อขอโทษอยู่บ้านจ้า
โอ้ โอ้ย ลันโอ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหา เสียงเงาเงาตึงแล้วหวน หวนมาเด้อหวนมาสั่งลูกเต้ายามสิเข้าไทยเล่นดู กบเขาคู่ปูเขาทางปูป่าได้ลงห้องตำตอนนั่นแล้วพันค่าตอนนี่มันหานี่ละปองไส้ป่าไหลมันหามนอยู่ในโตมลีอยู่ พระภิกษุออกพรรษาลาพระเจ้าใจก็หาวสิ้นบานคนก็กินท่านสั่งกฐินเทท่านทอดเสียงผู้ดังตุ้มต่ำฟังลมพัดป่ากล้วยกล้วยเป็นเสียงลางน้ำข้างลงสู่พื้นแสนสะเกินอ่อนใจเลี้ยวไปไกลอีกจักน้อยเห็นคนลงเกี่ยวเข่าสุกลือเฮืองเจ้าขับพง เสียงกาเบ้าห้องทรงอยู่ตีนดงกวงควงหัวใจอายบังวีใช่มาเสียดายหนีไปน้องบ่สั่ง แน่นอตั้งแต่ฝนก็ยังเอินสั่งฟ้าฟ้ายังเอินสั่งน้ำย้ำสิเข้าไทยเลยดูสีบุญชูของอายสั่งหนีไก่นอนในห่างแต่สตางก็ยังเอินสั่งแบ่งย้ำสิเข้าสู่พระคลังรัฐบาลสั่งให้กระดาษเปลี่ยนเป็นเงินตาบุษบาสินีชาให้สร้างบ่เตือนกันนอนองเดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมอวยลมมาผัดปากกล้วยหัวใจ อาย แม่นละวังเวงหัวใจ อายแม่นวังเวงโอ้ย นอ โอ้ยนอ เอาละนี่แม่เข็มทองถือว่าเป็นบันท้ายบาดสิสั่งลากันเมื่อเงินไปเงินมันตังกันละคนกำบัดนี้จำเป็นแล้วอวสานสิลำลองขอลาพวกพี่น้องขันเงือเสียเต้าลงอวสานสุดเสียงพระจันทร์ยังลงไม้พระอาทิตย์ไกลสิใหญ่มากขึ้นสู่นภาอีกกับศรัทธาเจ้าได้ทำบุญเพื่อประโยชน์หวังอยากมโทษหายจังทำสร้างส่วนบุญพอได้ลงทุนสร้างทำท่านก็หลายอย่างพอได้ลงทุนสร้างทำท่านก็หลายอย่างถึงหมอลำก็ได้จ้างมาลองว่าซอยงานถึงอาจารย์ทรงเจ้าได้ทำมาเทศโจทย์ถวายพระทุกท่านหลายด้านแต่ได้ทำหวังอยากเมื่อสู่กรรมปราสาทวิมานทองยังได้ปองปัจจัยทอดท่านถวายนอนพอได้ท่านลงแล้วมีหมอลำมาเสียบแห่แม่ได้ท่านทอดแล้วผลไม่อยู่เรื่องงำเงินจ้างหมอลำนั่นก็คือกันกับท่านทอดเด้อพอเด้อเจสุเอ้ยเด้อพอเด้อแม่เด้อเงินแถบหมอลำนั่นคือกันกับท่านทอดผลก็ได้ดังแม่นคือท่านให้พระสงฆ์แนวว่าปากว่าให้ใจอย่าคงน้ำซับเด้อแม่เด้อผลพระลาสิท่านสิบ่ครบสมบูรณ์หากจมน้ำทางคน จ้างถือผมหมอลำน้อยเสียงค่อยพอย บ่เข้าทาขัง ย่านไรนี่ย่านบ่สมศรัทธาผู้เพิ่นไปว่าจ้างอภัยบางผู้ลองเย้าสาธุเด้อชินกรขอเชิญเอาเท้าจ่าตัวลงทั้งสี่ธรณีนาถน้อยมาพร้อมสี่พระองค์เทวดาอยู่ทรงพื้นโลกโลกาให้มาเป็นสักขีที่ทอดท่านวันนี้สุขครั้งนั้นนี่มีสุขตลอดทั่วถึงครอบครัวลูกเต้าสบายยังมีเศร้าว่าเก่ามองตลอดพี่และน้องทุกท่านมาฟังลำเจ้าผู้ตาคำคำมานั่งฟังลำอายเสียดายเด้เวลาหน่อยอยากจับขึ้นมาต่อขันหยอดได้ดังไหมสิจับปิ่นเต่าขึ้นสิได้ยืนลำลองหลายหน้าที่เด้อน้องพี่ บัดนี้จากแล้วสิมองหน้าเบิ่งผู้ใดจังสิได้คืออุ่นสายสมรชินกรบุญแสแห่งผู้แสดงวันนี้ขันหามีงานหนาบุญพลาน้ำพาจังคอยพอกันไหม ศรัทธาไทยพี่น้องศิลาทาน ทานสู่คนศิลาทานเอแม่นละก่อนเด้อค่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ยสุคน เด้อ เอาไล่